กำลังจะไปเกาะกุลาสตาร์ทจากท้องตมนะคะ พี่ชายพาไป อ่าวท้องทรายนะคะ เล่นน้ำได้ แล้วก็มีโฮมสเตย์
แน่นอน
คืนละห้าร้อยคืนละหกร้อย แล้วก็หลังคาสีเขียวนี่ก็ของของพี่ไข่นี่คืนละเท่าไรไม่รู้นะ พักได้เป็นครอบครัวใหญ่เลยอันเนี้ย หลังคาสีเขียวนี่คืนละหกร้อย ระวังมาก อันนี้เขาเรียกว่าอ่าวล็อกแพะเป็นของอุทยานนะคะ มีบ้านพักด้วยหลังละพัน แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้หลังเท่าไหร่แล้ว อันนี้เวลามาแดนโดมโฮมสเตย์นะคะ จะผ่านเขาเรียกว่าล็อกกำ หาดล็อกกำ เหมือนหาดส่วนตัวเลย เคยพาเพื่อนลูกสมัยมัธยมต้นน่ะ มา เล่นน้ำสามสิบกว่าคนเนี่ย ตอนเรียนจบ มาแดนโดมโฮมสเตย์แวะเที่ยวได้นะคะ หาดล็อกกำ
มันกลับมาอีกเหรอ
หน้าเขาอันนี้นะคะ ก็คือแดนโดมโฮมสเตย์นะ เนี่ย อันนี้พี่เพนมาจาก ท้องตมใช่ไหม มันก็อ้อมมาทางด้านหลังเขา ป่านนี้ยังไม่เห็นเกาะกุลาเลย มันจะอ้อมมาก ต้องสตาร์ทจากอ่าวขุนหวัด มันจะใกล้เกาะกุลา ที่เห็นด้านหน้าคือเกาะกุลานะคะ นี่ อยู่ปลายหัวจำเหียงของแดนโดมโฮมสเตย์เลย
น่าจะถึงนะ
ย่างนี่น้ำท่วมถึงเหรอหรือว่าผุเรือ
ของเขาถึงเดี๋ยวนี้มาถึงไง
แสดงว่ามันพัง
เนี่ยน้ำเกลือจะถึงไง
มันพังเองใช่ไหม
เวลาไปเผลอนะกะจังไปถึงไง
อ๋อ ก็เลยพังหมดเลย เป็นเพิงเลยนะ นี่ยังไม่พ้นหัวจำเหียงเลยเนี่ย จันผากับสลัดใจเต็มเลย สวยมาก มีคนมาเที่ยวเยอะมากอ่ะ เรือวิ่งเป็นสิบเที่ยวอ่ะ มาส่งคนที่เกาะกุลา เกาะกุลาอยู่ในอุทยานแห่งชาติ Mu ko chumphon มีทั้งหมดสามหาดนะคะ มีเจ้าหน้าที่อยู่ มีบ้านพักสองหลัง มีเต็นท์ให้เช่า ไม่ได้ยืนตรงนี้ ไปยืนข้างหลังฝั่งโน้น ตรงนี้มันอยู่ตรงหัว หัวจำเหียงเลย ถึงแล้วเกาะกุลามีนักท่องเที่ยวเพียบเลย ท่าเรือเกาะกุลานะคะ เขาทำเป็นเนี่ย จิ๊กซอว์ทุ่น โบ๊ทท่าเรือ มีมีนักท่องเที่ยวมา แล้วก็ บ่ออนุบาลเต่า เกาะกุลา หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่มพสองอุทยานแห่งชาติ Mu ko chumphon อุทยานมันมีทางในป่านะคะ ไปอีกหาดหนึ่ง ไม่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีคนมา เขาก็จะไปพายเรือคายักอีกหาดหนึ่ง มันมีทั้งหมดสามหาดนะคะ เดินไปไม่ไกลนิดเดียว เนี่ยถึงแล้วแป๊บเดียว เดินมาลูกหาย ถึงแล้วค่ะ เดินประมาณห้านาทีก็ถึงแล้ว มาลงเขาหน่อย พี่เพนว่าหาดเนี้ยสวยที่สุดนะคะ น้ำใสสะอาดที่สุด ต้นอะไรไม่รู้ ใบเหมือนดอกบุญนาคเลย
เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
อีกถุงนึงอ่ะเอาถุงนั้นมากิน
เป๊ปซี่ต้องเข้าแล้วนะคะ
โอ
เป๊ปซี่ดีที่สุด
้
เย็นมากเลย <laughs> เฮ้ยอะไรเด้อ
อะไร
ที่แล้วมาตรงนี้ยังเป็นเป็นหาดเลยนะคะ มีน้ำวันนี้มาน้ำน้ำเยอะ แต่สวยนะคะ ไม่มีเลยวันนี้ ส่วนตัวมาก เนี่ยมาแล้วก็มาเที่ยวฝั่งนี้สบายมาก เล่นน้ำก็ไม่ร้อนด้วย <sighs>
ได้อยู่
จมไว้
ได้อยู่ ไม่ได้เหรอ
นอนข้างบนอ่ะเรานอนข้างบนนี่
เราไม่ถนัดอ่ะมันเล็กมันเล็กแล้วมันแล้วมันตัวเราหล่นหล่นลงไป
ไม่ นอนคว่ำอ่ะ
ออกทะเลไปแล้วไง ออกทะเลไปแล้ว ทิ้งไว้ที่เกาะนั่นแหละ
เก่งมากเลย
ดีไหม
รู้สึกเซ็งมาก
มาล้มๆนี่ หอยเสียบสีขาวนะคะ ที่เกาะ เมื่อก่อนมีเต็มเลยกวาดเอาได้เลยค่ะริมหาด แต่ว่านี่คือน้ำมันขึ้นเยอะไงริมริมหาดจะไม่มีพี่เพนลองมากวาดเนี่ยลึกลงมาหน่อยสักประมาณเก้าสองเก้าอ่ะ มี หอยเสียบสีขาว ว่าจะรอให้มันแลบลิ้นออกมารอไม่ไหวนอนเงียบไม่กระดุกกระดิกเลย
อุ้ยเล่นแป๊บเดียวเองนิ้วเปื่อยแล้วอ่ะ
เออ เพราะอะไรเลือดน้อยเหรอ
เล่นแป๊บเดียวเองอ่ะ ฮะ
เลือดน้อยเหรอ
ทำแป๊บเดียวเองนิ้วเปื่อย แต่ว่าไม่แน่เลย
ตรงนี้ร่มมากบรรยากาศดีน่ามาเล่นมากเลย ต้นกระเช้าสีดาค่ะ แต่ไม่รู้ดอกอะไรเนี่ย อย่างสวย ฝั่งนู้นจะเป็นหาดที่ มีพายเรือคายักนะคะ เดี๋ยวพาไปดู แต่ว่า พี่ชายจะกลับแล้ว <laughs> เดี๋ยวพาไปดูแป๊บหนึ่ง นี่เขาก็มีเต็นท์ของอุทยานให้เช่า แล้วก็ มีห้องน้ำ แล้วก็มีบ้านพักนะคะ ประมาณสามหลัง ที่นอนสนาม
เขาลงน้ำไปอีกแล้วจับไม่ทัน
<laughs>
เห็นน้ำเราวิ่งลงน้ำทิ้งของวิ่งลงน้ำแล้ว
ไม่แล้วเห็นไหมฝั่งโน้นทะเลน่าเล่นกว่า น้ำสวยกว่า นู่นบ้านพักก็อยู่นู่นนะคะ
มีน้ำ
มองเห็นไกลๆ บ้านหลังใหญ่นอนได้เป็นสิบคน ฝั่งนี้น้ำจะออกเขียวๆ ฝั่งนู้นน้ำจะเป็นสีฟ้า ฝั่งที่เพนเล่นเมื่อกี้ แต่ฝั่งนี้คลื่นลมมันสงบ เขาก็จะพายเรือคายักกัน บ้านพักมีสามหลังนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ไกลๆ นี่ ส่วนใหญ่คนจะเล่นฝั่งนี้อ่ะ เพราะเขาไม่รู้ แล้วก็มันใกล้ไง สะดวกติดกับที่ทำการอุทยาน แต่พี่เพนชอบไปเล่นฝั่งโน้น เพราะว่าน้ำใสมาก เป็นสีฟ้าเลย แล้วก็ส่วนตัวมาก มีฝักบัวให้อาบน้ำสะดวกนะคะ มีน้ำจืดให้อาบ ดำน้ำดูปะการัง
โอ้ไปเรียกว่าสิรับมาพี่เลยมั้ง เอาไปแบบนี้เลยไหม
น้องพลอยบอกว่าให้กลับกับเรือนี้เลยไหม
มาด้านหน้าค่ะจะเห็นอ่าวคามโฮมสเตย์นะคะ แล้วก็ ฝั่งเขาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแดนโดมโฮมสเตย์ เนี่ยขั้นอยู่นิดนึงเนี่ย มีเขาขั้นอยู่นิดนึงเป็นแดนโดมโฮมสเตย์ แล้วก็มีอ่าวเล็กๆแล้วก็อ่าวอ่าวถัดมายาวๆนี่คืออ่าวมะขามอันนี้ก็มีโฮมสเตย์อยู่สองที่นะคะ
แม่พี่ลีหนาว
แล้วก็อ่าวขุนหวัด อันนี้เราจะไปขึ้นเรือ แล้วก็อ่าวยาวๆก็คืออ่าวบ้านพี่เพนนะคะ อ่าวท้องตะโนด อันนี้เกาะแมว เกาะแมวนี่มีลิงดุ เล่นน้ำได้เหมือนกันแต่ว่าลิงดุ ถัดไปนี่เกาะหนู แล้วก็เกาะแกลง ตกลงมาจอดอ่าวท้องตะโนดหน้าบ้านพ่อเลยนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยเอามอเตอร์ไซค์ไปเอารถที่คลองตมค่ะ จะได้ไม่ต้องนั่งเรือนาน ถึงแล้ว
น้ำ
แม่มันมีปลากระโดดที่ริม
เลยมีรถมาจอดใต้ต้นกวาง
มันมีปลากระโดดที่ผิวน้ำด้วยเหรอ
ฮะ เห็นเห็น
ตอนไหนนะ
ยาวปลาที่มันกันโดดที่ผิวหนาปากอะไรเหรอ
ปลาหมอปลา หมอนะ ปลาโน้มปลาได้
ถึงแล้วบ้านพ่อ
เดี๋ยวมึงหันทั่วฟักทั่วอ๋อเลยนะ